ผมคิดว่าจริงๆถ้าภาพที่อยากเห็นเนี่ยคือผมคิดว่าน่าจะปล่อยให้มีการอภิปรายกันแล้วก็ใช้โอกาสนั้นในการในการตอบกันแบบ เอ่ออย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย <laughs> สิ่งที่เราควรเราเราคาดหวังนะครับว่านั่นคือเวทีที่ที่ดีที่สุดอย่างที่คุณวิสุทธิ์พูดว่า ทุกปัญหา ตั้งแต่สูงสุดจนถึงล่างสุดเนี่ยมันสามารถเอาไปพูดกันในสภานั่นคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดภายใต้ระบอบประชาธิปไตย นะครับ แต่ถ้าเกิดมันวุ่นวายเนี่ยยังไงเขาก็เขาก็พูดได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ คนก็คงจะสนใจนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าให้พูดกันในสภาคนก็อาจจะไม่สนใจมากน่าเบื่อแต่ถ้าถ้าผมคิด
แต่
แนะนำแนะนำรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าถ้าคุณปล่อยมันพูดกันในสภาแบบเออเฉยๆเนี่ยมันอาจจะคนอาจจะไม่สนใจก็ได้ขี้เกียจมันก็เบื่อเบื่อน่าเบื่อเหมือนกับ
<laughs> อืม มันก็ยาวนานเพราะมันก็เป็นสิบชั่วโมง
สส ตั้งตั้งญัตติถามรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคนก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้างแต่ถ้ามันทะเลาะกันในสภาเมื่อไหร่ประท้วงกันวุ่นวายเนี่ยเกิดดราม่าอะไรขึ้นมาเนี่ยนั่นแหละคนจะเริ่มสนใจละ
อืม ค่ะ อืม อืม ห้ามพูดปั๊บคุณคนอยากรู้เลยว่าทำไมถึงห้าม
มากขึ้น ใช่ใช่คนอยากรู้ทำไมอะไรเงี้ยมันไปกระตุ้นความสนใจของคนแล้วก็
อืม
เอามาทำงานต่อนอกห้องประชุมอย่างเงี้ยคนก็จะตาม
อืม ค่ะ
ครับ